สวัสดีนะทุกคนครับ วันนี้พี่มีสินค้ามานำเสนอกันนะครับ สาวก MH Monster High ต้องฟังไว้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้มีสินค้าของ Monster High มา เสนอน้องๆกันนะครับ นั่นก็คือ Monster High แบบกล่องนั่นเองนะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันทีละรุ่นนะครับสำหรับรุ่นที่ 1 นั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Monster High ก๊อปเกรด A นะครับ เป็นข้อต่อทั้งตัวก็คือข้อต่อที่แขนนะครับนี่ข้อต่อสามารถหมุนอย่างนี้ได้ แล้วก็ขาสามารถหักได้แขนสามารถหักได้นะครับ ซึ่งเหมือนกับของจริงเปี๊ยบนะครับนี่ทั้งสองตัว กล่องนี้มีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะครับ จะเป็นแฟรงกี้พันธุ์ผสมสีขาว แล้วก็เป็น คลาวดีนนะครับ กล่องนี้มี 2 ตัวด้วยกัน ราคาอยู่ที่กล่องละ 500 บาทนะครับ มี 2 ตัวคุ้มมากเลยนะครับ ได้ 2 ตัวนี่ดูข้อต่อที่ขานี่ข้อต่อ ตัวนี้ก็เป็นข้อต่อนะครับ ไม่ใช่ขาตรงๆนะ ข้อต่อที่เข่า ข้อต่อที่แขน นี่ก็เป็นข้อต่อนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับกล่องนี้ 500 บาทได้ 2 ตัวนะครับ เป็นข้อต่อนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ไปซื้อแล้วบอกว่าเป็นกล่องละ100พี่ขอบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่ข้อต่อ มันเป็นแบบขาตรงๆ ถ้าน้องอยากไปซื้อราคาถูกก็ไปซื้อนะครับ พี่ไม่ได้ว่าอะไร แต่ของร้านพี่ตัวนี้มีคุณภาพแน่นอนครับผมเป็นข้อต่อนะครับ กล่องละ 500 บาทเท่านั้นได้ 2 ตัวนี้ก็คุ้มมากเลยนะครับ และผมนะครับ ผมหนาประมาณ 70% นะ ต่อมาตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ เป็น Monster High Draculaura นะครับ ภาคพิเศษ เป็นผมเซตนะครับ Reroot 100% นะครับ ผมจะเป็นผมเซตแล้วก็เป็นผม reroot หนามาก หนาสุดๆ หนาจริงๆ เขาบอกเลยว่ากล่องนี้มีเหลือกล่องเดียวนะครับ แล้วก็เป็นกล่องที่ผม reroot แล้ว แล้วก็ผมหนามากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อเหมือนกันนี่ ข้อต่อแขนนะครับ หน้าสวยมาก ผม เป็นผม reroot ผมยาวนะครับ ตัวนี้ผมยาวถึงเข่าเลย ยาวมาก แต่อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีกล่องเดียวนะ เป็นผม reroot และเป็นผมเซตนะครับ ราคาอยู่ที่กล่องละ 400 บาทเท่านั้น มีกล่องเดียวนะครับ อันนี้ 400 มีกล่องเดียวนะ เป็น Draculaura ก๊อป A นะครับ แต่เป็นผมเซต ตัวนี้ 400 นะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นก๊อป A ผมธรรมดานะครับ 2 ตัว 500 ตัวนี้ก๊อป A แต่เป็นผมเซต แล้วก็เป็นผม reroot แล้ว ผมหนามากๆนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจ Monster High นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ น้องก็ทำการ search ชื่อใน Facebook นะครับว่า ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก แล้วก็ทำการเพิ่มเพื่อนและทักแชทมาได้เลยนะครับ สินค้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวนี้ Limited Edition ไม่มีอีกแล้วนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย